นี่เรามาดูกุหลาบพันปีภูหลวงสีขาวนะครับกอนี้ก็เริ่มบานนะครับ ปกติจะเริ่มบานช่วงปลายมีนา และเดือนเมษาตรงนี้มันเป็น ต้นที่ออกก่อนนะครับนะฮะ ปกติช่วงนี้กุหลาบพันปีสีแดงจะออกก่อน กุหลาบพันปีสีขาวต่างจากสีแดงไงคือดอกจะใหญ่กว่านะครับ ดอกจะใหญ่กว่าสีขาว ส่วนกุหลาบพันปีสีแดงเนี่ยมันจะออกดอกเล็กกว่านะครับ สีแดงสดใส นี่คือดอกที่ตูมนะครับ นี่คือเตรียมดอกผมออกดอกตูมที่เตรียมบานนะครับ ผมคิดว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งคงบานแล้วครับ ตัวนี้คือออกดอกที่ออกชัดเจน บานชัดเจนแล้วครับ นะฮะออกต้นกุหลาบพันปีสีขาวแล้วก็ต้นไม้ขนาด กลางนะครับ สูงไม่เกิน5 เมตรนะครับ ออกดอกให้สวยงามออกดอกปีละครั้งนะครับ นั่นแหละครับ จุดสูงนั่นก็ สีขาวนะครับ ถ้าเรามาช่วงออกดอกจะออกดอกดีมันจะ สีขาวสะพรั่งไปทั้ง ต้นเลยนะครับ อันนี้คือบางส่วนเท่านั้นเอง นะครับ เอามาให้ดูเต็มๆสำหรับคนรัก ดอกไม้ป่า ดอกไม้เมืองหนาวนะครับ นี่นะครับ ดอกใกล้ๆนะครับ นี่นะครับลักษณะดอกของมัน นะครับ นั่นนะครับ วันนี้ก็วันที่ 13 กุมภาพันธ์ก่อนวันวาเลนไทน์1วัน นะครับแล้วก็ กุหลาบพันปีสีขาวก็เริ่มบาน นะครับ แล้วก็จบคลิปเรื่องดอกกุหลาบพันปีสีขาวเพียงแค่นี้ครับ